สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศสิเย็นครับ เย็น เย็นนะ เย็นหนาวนะ กะทักทายครับผม ทักทายพี่น้องทุกคนครับ ว่าสิมาเบิ่งเขาไอ้กรีดยาง เขาเก็บขี้ยางไปแล้วครับ เขาเก็บไปแต่หมู่บ้านบ่ ครับ มีลมครับ มื้อนี้มีลม ลมวอยๆ ก็มาสวนครับ มาสวน บ่ได้มา เออ มื้อวานก่อนก็มาครับ มื้อวานบ่ได้มา นี่ก็มาเบิ่ง มื้อวานก่อนก็มาหดน้ำสวน มาหดน้ำต้นไม้ ใส่สาย สายยางครับ สูบน้ำขึ้นมาหด ก็มื้อนี้อากาศเย็นเนาะ อากาศเย็น เย็น เย็นสบายนะ เมื่อวานนี่ก็เบิ่งข่าวก็รถหลายอยู่ครับ รถ รถไปกรุงเทพฯ รถหลายอยู่ มื้อนี้คือสิหมดละมั้งเนาะ เออ โอ้ เขากรีดเต็มแล้วครับยาง บ่ฮู้มันขายจั่งใดจั่งใดเด้อ ยางก็ลด ราคาก็ลด ยางมันออกหลาย ราคามันก็เลยต่ำ กลไกของพ่อค้าเขา ก็สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับ ไอ้ต้นไม้ที่ว่าหดน้ำไว้ ย้านแต่มันบ่รอดนะ คันแม่น คันแม่นพ้นปีนี้ไปได้นี่ ถือว่ารอดครับ นี่ต้องเบิ่งให้ดีช่วงนี้แหละครับ ช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ แต่ปลูกบ่เท่าใดดอก ไอ้เด้อ ดูแลนี่แหละมันยาก ปลูกไปก็ปลูกได้ ดูแล ดูแลมันยาก มันอยู่ มันอยู่ไกลบ้านนำเนาะ ก็เลยมา มาหดยาก ไคแหน่มันมีสระน้ำอยู่ครับ เครื่องสูบน้ำมาสูบ ก็สูบอาทิตย์ละเทื่อครับ อาทิตย์ละครั้ง สูบ สูบไป ดูๆ บ่ได้ครับ เดี๋ยวน้ำมันแห้ง น้ำสระนะ มันสิบ่หม่มแล้งครับ อันนี้ปลูกใหม่แล้วนี่ มะพร้าวปลูกไว้ก็ย้านแต่แตนนะครับ แตนหลาย แตนมักอยู่ต้นมะพร้าว ใบมะพร้าว เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้งแล้ว โอ้ย เขามาก้นกะปูบัดนี้ พี่น้องมาหาก้นกะปูเบิ่งนี่ อ๋อ สวัสดีครับ วิถีชีวิต อืม ให้เขามาก้นกะปูนะ มันนี่ครับ มันแซ่บเลย ปูนานี่ มันแซ่บ โอ้ งูบักเลิกเลย อ๋อเนาะ วิถีชีวิตเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้าน มันก็มันก็ ที่ว่าม่วนก็บ่ม่วน ที่ว่าบ่ม่วนก็ม่วน เอา ไอ้คนที่ว่าเขาเห็นเขาก็ว่าม่วนแหละ แต่คนหากินมันบ่ม่วนปานใดเด้อ เนาะครับเนาะ เออ แต่ว่าก็เป็นวิถีชีวิตเขาเนาะ มาขุดหลายนะครับ แสดงแสดงว่าปูหลายขนาดเลย ปูอะ หลายหลุมขนาดเลยพุ่นเนาะ อืม พุ่น ดินมันขุดได้อยู่ครับ ดินมันมันชื้นอยู่ ดินมันบ่ค่อยแห้งปานใด ขุดได้ โอ้ บ่บ่ขุดกับปูติ บ่ได้บ่ได้เบิ่งมื้อเขามาบ่เห็นเขาขุด เห็นแต่ฮอย ฮอยก้นกะปูอยู่ แสดงว่ากะปูหลายอะเนาะอยู่นี่เนาะ ปูหลาย ปูก็หลายหนูก็หลายครับ เขาไปดักหนูอยู่ หนูนานะบ่แม่นหนูไอ้บ้านเด้อหนูนาอยู่กับนาเนี่ย ถืกแดดแล้วเย็นดีโอ้อุ่นดี ไม่ค่อยหนาวปานใด <laughs> ถืกแดด ก็ ก็มาทักทายทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนเด้อบ่ได้มา บ่ได้มาทักทายหลายมื้อเนาะ ช่วง ช่วงปีใหม่นะ ไม่บ่ค่อยได้มาครับ ย่างให้ดี ย่างเสียงมันดัง เสียงมันดัง นกก็หลายครับ นกอิหยังอะ นกไอ้ขาวๆ ไหม มันหากินปูกินปลากินหอย นำสระน้ำ สระน้ำที่ว่ามัน น้ำมันลดนะครับ ขายาวๆ ย่างกินเซ้ย ปลาน้อยมันก็กินหมด บ่จ่งไว้ให้เฮาเลย น้ำมันก็แห้งไปเรื่อย สระแห้งไปเรื่อย มีแต่ฮอยนก ฮอยนกย่างกินไอ้พวกหอยพวกปู ปูปลา ได้ละ อากาศเริ่มเย็นอีกแล้ว อ่า โอเคครับผม โอเคครับ พาแวะมาเบิ่งสวนหน่อยหนึ่งครับ น้ำแห้งขนาดเลย บ่มุ่มดอก บ่มุ่มแล้งดอก สิได้สูบน้ำใส่แล้วครับนี่ สูบสระเลิกๆ มาใส่มัน อ่า โอเคครับผม มาทักทายพี่น้องครับ พามาเบิ่งสวนครับ สวน หน้ามันเริ่มแล้งแล้วครับ เริ่มแล้งก็เริ่มหานงหาน้ำให้มันละเนาะ เนาะ อ่า โอเคครับผม โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ จั่งใดฝากติดตามนำด้วยครับเด้อ ครับผม คิดฮอดทุกคนครับ ครับ